ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมมาอยู่ไกลหน่อยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่3งานกับอีก71ตารางวานะครับของเราด้านหน้าบ้านของเรานะเราจะได้บรรยากาศคือวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่นะครับแม่น้ำค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับเนี่ยที่เราเห็นนะครับ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับที่ดินของเรานะครับอยู่ตำบลทับยาอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ครับนี่เลยบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับนะ ทางกรมชลนะครับเขากำลัง ปรับนะครับปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำเขื่อนนะครับ เวลาทำเขื่อนขึ้นมานะครับจะเป็นเหมือนกับลักษณะฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมเนี่ยครับ เราจะมีเขื่อนนะครับ พอบินเขื่อนคันดินนะครับแล้วก็จะมี ที่สำหรับเอาไว้ให้กับ ชาวบ้านนะครับได้วิ่งออกกำลังกายนะครับเนี่ยอันนี้เขาทำแล้วนะนะครับเนี่ยของเราเนี่ยกำลังปรับพื้นที่เลยนะครับพอทำเสร็จนะเนี่ยครับแล้วก็เราก็จะมีพื้นที่เอาไว้ออกกำลังกายนะครับเย็นๆเรายังสามารถที่จะ มายืนชมบรรยากาศวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนี่ยตอนนี้เขาปรับพื้นที่แล้วนะครับที่ดินของเราจะอยู่ด้านบนนะ นี่ครับถ้าอยู่ตรงนี้นะนี่ครับเราจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างชัดและมองได้ไกลนะครับนี่เลยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับนะเนี่ยที่ทาง กรมชลเขากำลังปรับพื้นที่เพื่อที่จะทำเขื่อนนะครับนะทำเขื่อนกันดินนะครับเหมือนกับฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งออกไปประมาณ500เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข311นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปอำเภออินบุรีนะครับก็อยู่ที่4กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปวัดพิกุลทองนะครับที่หลายๆท่านนะครับเคยมากราบไหว้นะครับสักการะนะครับ จากตัวนี้นะครับไปวัดพิกุลทองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ29กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับ ครับ FC ผมท่านใดนะครับที่มาจากทางเวสเกตนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่149กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับท่านใดที่มาจากทางจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่127กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางเดินทางการเดินทางของ FC นะครับ นี่ครับของเรานะนี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่เรามองเห็นอยู่นะครับส่วนนี้คือหน้าบ้านของเราก็เหมือนกับบ้านหลังนี้นะครับเนี่ยที่เขาซื้อแล้วนะนี่ครับซื้อแล้วทำรั้วรอบขอบชิดนะครับ เนี่ยนะครับพอทำรั้วเสร็จนะครับจัดแต่งอย่างสวยงามเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะนี่ครับ เนี่ยต้องขออนุญาต นี่นะ เนี่ยครับพอเขาทำจัดแต่งสวนนะครับหน้ามองนะครับแล้วก็ยกพื้นให้สูงขึ้นนะครับเราจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับนี่ก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับที่ติดกับเรานะครับแต่ส่วนที่ของเราเนี่ยคือเนี้ย นี่นะครับด้านแถบนี้เป็นของบ้านหลังใหญ่ของเราคือตรงนี้นะนี่ครับ อันนี้คือพอสุดจากแนวบ้านหลังใหญ่นะนี่ครับ เนี่ยก็คือตรงด้านแถบนี้นะนี่ครับ นี่คือหน้าบ้านของเรานะครับ อีกหน่อยนะครับกรมชลนะครับก็จะปรับพื้นที่ตรงนี้นะนี่ครับปรับพื้นที่ออกให้เตียนนะครับพอปรับพื้นที่ให้เตียนเสร็จปุ๊บของเราคือจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับพอมีเขื่อนมีอะไรขึ้นมานะสภาพนี้นะจะดูดีเลยนะครับเนี่ยถ้าว่าตัวนี้คือหน้าบ้านของเรานะครับเนี่ยหน้าบ้านเรานะเนี่ยที่ดินเราอยู่นี่นะครับ ครับแนวที่ดินของเรานะครับจากตัวนี้นะนี่ครับ จากแนวกำแพงนี้เลยนะครับจากนี้ปุ๊บ เราตรงไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนน เนี่ยนะครับนะถนนคอนกรีตเนี่ยครับ ประมาณ23เมตร70นะครับนะตรงลงมานี่เลยนะครับแล้วก็ความลึกนะนี่ครับ จากแนวกำแพงนี่นะครับ เราก็ตรงไปถึงช่วงด้านหลังท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะลึกอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับเนี่ยนะ110นะจากนั้นเนี่ยคือบริเวณที่ดินของเรานะครับครับหน้าตาที่ดินของเรานะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับของเราหน้าตาโฉนดเราจะเป็นแบบนี้นะนี่ครับ เนี่ยส่วนตัวนี้คือถนนที่ผมยืนอยู่นะนี่ครับถนนสาธารณประโยชน์นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นบ้านข้างเคียงกับเรานะเนี่ยคือนี่คือส่วนที่ดินของเรานะครับจากตรงนี้นะครับนะความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ23เมตร70นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับนะเนี่ยตัวเนี้ย ลึกลงไปอยู่ที่110เมตรนะครับแล้วก็ด้านหลังนะ ด้านหลังตรงนี้นะครับนะเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงปลายนี้เลยนะครับจะอยู่ที่32เมตรนะครับ ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับนั่นเนี่ยมาถึงตัวนี้นะจะอยู่ที่58เมตรนะครับ58เมตรนะครับโอเคนี่คือรูปโฉนดของเรานะโอเค นี่ครับส่วนด้านความกว้างนะนี่ครับเนี่ยผม เขียนรายละเอียดมาตามนี้แล้วนะครับ FC จะได้ดูเนี่ยครับก็คือหน้าตาที่ดินของเราจะเป็นแบบนี้นะครับนะเนี่ยจากนี้เรามาตามนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูแล้วครับว่าของเราหน้ากว้างเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่นะครับละเอียดนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นที่ดินของเรานะเนี่ยครับถ้าเราซื้อนะครับเราถมเพิ่มนะ ถมเพิ่มเหมือนกับบ้านหลังใหญ่นี่นะครับนะจะดูดีนะครับยกให้สูงเลยนะครับตอนเช้าๆนะครับ จะมองเห็นบรรยากาศ คือวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับของเรานะครับด้านหน้าที่หันหน้าออกไปทางแม่น้ำนะนี่ครับทางนี้ทางแม่น้ำนะครับของเราจะหันหน้าออกไปทางทิศตะวันออกนะครับนะเนี่ยทางนี้เลยเนี่ยเช้ามาพระอาทิตย์ออกทางนี้เนี่ยนะครับส่วนตอนนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่ มีต้นไม้ขึ้นนะครับแต่ถ้าปรับตัวนี้ออกให้เตียนเลยเราจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับของเรามาตามนี้นะครับ ครับถนนนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะเนี่ยครับถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยครับ เนี่ยตรงๆออกไปนี่นะครับนะเนี่ยตรงไปนิดเดียวนะครับจะเป็นถนน หมายเลข311แล้วครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ500เมตรนะครับ เนี่ยนะครับของเราถ้ามองไปตรงนี้นะเนี่ยครับเราก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำนะเนี่ยครับเราปรับพื้นที่ตัวให้ดีให้เตียนเลยสวยนะครับ เนี่ยครับจากด้านกำแพงแนวบ้านหลังใหญ่นะครับปึ๊บมาถึงตัวนี้นะครับ เนี่ยเสาเขตของเรานะครับเราจะได้ความกว้างของด้านหน้านะครับจะอยู่ที่ประมาณ23เมตร70นะครับนะเดี๋ยวเขาพอจากตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับไปนี่ลักขยักไหมเหมือนกับใน รูปโฉนดที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนะเนี่ยครับพอเราตรงไปนี่นะครับประมาณ58เมตรนะครับพอหลุดจากบ้านหลังนี้นะก็จะอย่างนี้นะครับเนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะครับนะ FC จะได้ไม่งงนะเนี่ยครับโอเคเราไปดูข้างในกันนะครับ ครับตอนนี้ผมพามาในแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับเนี่ยผมมาอยู่ข้างในละนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับ เนี่ยเรามองออกไปทางนี้นะครับก็คือแม่น้ำนะนี่ครับ เนี่ยส่วนด้านนี้คือเป็นพื้นที่ของเรานะนี่ครับเราปรับพื้นที่ให้ดีหน่อยนะครับถมเพิ่มอีกนะครับจะได้ดูดีนะครับดูโดดเด่นเลยนะครับ เนี่ยครับของเราด้านแถบนี้นั้นเนี่ยครับเราก็ตรงไปแนวตามกำแพงนี้เลยนะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านของเรานะนี่ครับ แต่ตอนนี้คือทางเจ้าของนะครับก็เที่ยวไปเที่ยวมานะครับก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ตรงนี้มากนะครับก็จะเลยมีพวกหญ้าพวกอะไรขึ้นนะเนี่ยครับ เนี่ยจากแนวรั้วเนี่ยครับนะเรามาตามนี่เลยด้านแถบนี้นะครับ เนี่ยมาตามนี้นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่บ้านของเรานะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับช่วงท้ายนะเดี๋ยวผมพาดูแนวขอบเขตก่อนนะครับ ของเราจะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงนะครับนะเนี่ยครับจะเป็นบ้าน คนเก่าแก่นะครับ เนี่ยครับเราก็มาตามนี่เลยนะครับ ครับส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นคนพื้นที่นะครับคนเก่าแก่นะครับบ้าน แถวสิงห์บุรีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านลักษณะนั้นนะเนี่ยครับพอสุดจากแนวตัวหลังบ้านนะครับเราก็มาตามนี่เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ้าน เพื่อนบ้านนะครับนะเนี่ยนี่ นะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับเนี่ยพอหลุดจากของเราไหมครับเนี่ยเพื่อนบ้านเราจะค่อนข้างหนาแน่นเลยถือว่าเป็นชุมชนเลยแหละครับ เนี่ยไหมครับบ้านคนจะหนาแน่นหมดเลยนะครับ เนี่ยครับแต่ของเราเนี่ยคือเราจะได้บรรยากาศคือ แม่น้ำนะครับพอเราออกไปหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยคือเรามองเห็นวิวแม่น้ำเลยนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะเราจะได้ความแบบเขาเรียกดูโล่งดูโปร่งนะครับไม่อึดอัดนะครับ เนี่ยครับของเราแนวตรงนู้นนะเนี่ยครับ ในกำแพงนะครับมาตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับของเราถึงตรงนี้นะครับนะเนี่ย ตรงเสานี่ตรงที่ทีมงานผมยืนอยู่นี่นะครับ นี่ครับ58นะครับ58นี่คืออายุด้วยแล้วก็ ความลึกด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่ถึง
ปีนี้รู้สึกเพิ่ง25
<laughs> บอกนบุญบอกเพิ่งจะ25นะนี่ครับแล้วก็จากนี่นะครับนะเนี่ยเราไปถึงตรงนี้นะครับแนวรั้วเราเนี่ยนะนี่ครับแนวรั้วที่เราเห็นอยู่นี่นี่ครับจากตรงนี้นะครับนะผมนับย้อนกลับ ปึ๊บไปนู่นเลย ถึงแนวกำแพงนะครับ เราจะได้ความกว้างของพอสุดแนวรั้วตรงนี้นะนี่ครับเนี่ย นี่นะครับจะอยู่ที่40ละนะครับเท่ากับว่าคือจากแนวรั้วเนี่ยนะครับเนี่ยมานี่เนี่ยครับจะอยู่ที่40นะครับ เนี่ยแล้วจากนั้นนะครับนะเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่ของเราหมดเลยนะครับ เนี่ยครับหรือว่าเราซื้อนะครับนะส่วนตรงหน้าบ้านเนี่ยครับเราอาจอยากจะเปลี่ยนนะครับมาขยับมาปลูกมุมนี้ก็ได้นะเนี่ยครับปลูกตรงนี้นะเนี่ยครับ ปลูก ให้มันมีพื้นที่ด้านหน้านะครับทำเป็นพื้นที่เอาไว้นั่งเหมือนกับบ้านหลังใหญ่นะครับที่เขายกพื้นสูงขึ้นนะได้อากาศได้มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับครับที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่3งานกับอีก71ตารางวานะครับเจ้าของขายเหมาพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเจ้าของขายอยู่ที่6ล้านนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับของเราถึงแนวกำแพงนะครับเนี่ยจากตรงนี้นะครับปึ๊บไปถึงด้านหน้าถนนนะครับก็จะอยู่ที่110นะครับพอ110ปุ๊บ ของเราก็มา ตามเนี้ยนะครับ เนี่ยที่เห็นเป็นแนวสังกะสีนะนี่ครับจะขยักหน่อยนะขยักนิดนึงนะครับแล้วก็มาตามเป็นชีตเนี่ยครับมาตามเนี้ย ครับด้านหลังที่ดินของเรานะครับเราจะได้ความกว้างอยู่ประมาณ32เมตรนะครับ นี่เสาเขตเราอยู่นี่ เนี่ยนะครับที่เราเห็นเสาเขตเรานะนี่ครับ จากนั้นเราก็มานี่นะครับขยักนิดนึงนะครับแล้วก็ตรงไปนี่เลยนะครับไปถึงแนวกำแพงนะครับจะอยู่ที่32นะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านข้างของเรานะครับจะเป็น ลำรางนะครับลำรางทิ้งน้ำนะเพราะว่าหลักเขตของเราจะนะเป็นจุดๆอยู่นะครับมาตามนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็น พื้นที่ลำรางนะครับลำรางที่คนที่เขาอยู่ ด้านในนะนี่ครับก็เหมือนเป็นลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นทางทิ้งน้ำ นี่นะครับทางทิ้งน้ำจะไปนี่นะนี่ครับออกไปนี่ แต่ของเราเนี่ยคือสุดแค่ แนวคันนี่แหละครับเพราะเสาเขตเราอยู่นี่ของเจ้าโน้นนะครับก็ถึงแค่โน้นนะครับนะของเราจะเป็นลำรางอยู่ตรงกลางนะครับเจ้านี้ถึงนี้ของเราถึงนี้นะครับนะ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแนวตัวบ้านนะครับนะนี่ครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณพื้นที่ด้านล่างของเรานะครับ นี่ครับถ้าเราปรับพื้นที่หน่อยนะครับ มารีโนเวทหน่อยนะครับเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับพอเราขึ้นมาชั้นบนนะเนี่ยครับนี่ตัวบ้านนะครับ ของเราจะเป็นบ้านไม้นะครับแทบจะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยนะครับเนี่ยนะเนี่ยครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับส่วนนี้จะเป็นระเบียงนะครับเนี่ยระเบียงตัวนี้เดี๋ยวผมหมุนตัวนะนี่ครับ พอระเบียงปุ๊บนะครับมุมนี้นะครับเอาไว้นั่งมองด้านนอกนะครับมองวิวนะครับ
หลังๆมาไม่ค่อยจะทำเมื่อก่อนทำบุญแล้วดูทำบุญ
นี่ครับ เจ้าโน้นนะครับซื้อนะครับแล้วก็ถมปรับพื้นที่ใหม่ดูดีเลยนะครับเนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็น ในตัวบ้านของเราแล้วนะครับนะเนี่ยพอเราเข้ามานี่นะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับ เนี่ยครับท่านใดที่ชอบสไตล์บ้านเป็นบ้านไม้นะนะครับ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับท่านที่เคยเป็นเด็กๆนั่นนะครับอยู่กับตากับยายนะครับหรือว่าอยู่กับพ่อกับแม่นะครับเนี่ยเป็นบ้านไม้สมัยก่อนนั่นนะครับเนี่ยเรามา เก็บรายละเอียดตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับปรับให้ดูดีหน่อยครับถือว่าใช้ได้นะครับ
แต้มแต้มแต้ม
นี่ครับอันนี้ก็จะมีตุ่ม รุ่นเก่านะครับนะนี่ แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้แล้วคำว่าตุ่มก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับนี่คือตุ่มดั้งเดิมตุ่มเก่าแก่เลยนะครับ อันนี้ทางเจ้าของเองนะครับก็ไปอยู่กับลูกหลาน
ครับใช่
ครับเนี่ยเจ้าของก็อยู่กับผมเนี่ยนะครับคือทางเจ้าของ คุณยายคุณยายก็ไปอยู่กับลูกกับหลานนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาตรงนี้นะเนี่ยครับลูกหลานก็เอาคุณยายไปอยู่กับลูกๆนะครับบ้านนี้ก็เลยเที่ยวไปเที่ยวมานะครับมามั่งไปมั่งไม่ได้ไปมั่งนะครับนี่หลายๆท่านเคยไม่คงไม่เคยเห็นตู้แบบนี้นะครับ
ตู้กับข้าว
นี่นะครับนี่คือตู้กับข้าวดั้งเดิมนะเนี่ยครับสมัยก่อนนะเนี่ยครับ นี่นะครับ เนี่ยต้องมีตัวล็อกแบบนี้นะนี่ครับนี่เป็นไงนี่ นะ แต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้นะครับไม่รู้จักแล้วนะครับตู้แบบนี้เปิดมาก็จะเป็นตู้เย็นเลยนะครับมีของกินพร้อมเลยนะครับเนี่ยนั่นก็คือ ถ้าคนที่นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับสไตล์นี้เลยนะนี่ครับ
น่าจะหวานหวาน
ครับไม้นี่ก็จะเป็นไม้เขาเรียกว่าอายุค่อนข้างหลายสิบปีเลยนะนี่ครับตัวบ้านนี้นะ
นี่ตอนน้องบูมใครโตกันยังไม่รู้เลย
เนี่ยสมัยก่อนผมนะนี่แบบนี้เลยเนี่ยนะครับบ้านแบบนี้นะ สมัยเป็นเด็กๆนะครับเวลาปวดฉี่ไปไหนนี่เลยครับ <laughs> นี่เลยนะเวลาปวดฉี่ตอนเด็กๆคืออย่างนี้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ก็แล้วฉี่ตามรูนี่เลยนะครับเด็กๆเนาะเด็กๆคือไม่รู้ภาษาอะไรนะครับก็อย่างนี้แหละ <laughs> ตอนนั้นก็จะประมาณสัก5 ขวบ6 ขวบนะครับเนี่ยครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เก็บของเก็บอะไรดั้งเดิมเลยครับเหมือนกับบ้านผมสมัยก่อนเลยนะครับบ้านแบบนี้นะนี่ครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังคงไว้อยู่นะครับ
เปิดก็ได้ไม่ขึ้นไม่อะไร
คนเก่าเวลาปล่อยกู้เขียนฝาผนัง เขียนฝาผนังบ้านปล่อย
อ๋อนี่ไงนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น อีกห้องหนึ่งนะครับนะนี่เป็นห้องใหญ่นะครับนี่ดูนะครับสมัยก่อนนะนี่ครับ เขาก็จะมีอะไรเขาก็จะเขียนไว้แบบนี้นะครับเนี่ยมีอะไรเนี่ย
ชอบเขียนข้างฝา
เนี่ยช็อกเนี่ยนะเนี่ยเขียนไว้ข้างฝาวันที่27มคเนี่ยครับสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ครับคือมีอะไรก็จะเขียนไว้นะครับ
พศ17
พศเท่าไหร่ลูกหนี้ชื่ออะไรนายนั้นนายนี้นะครับนี่เลยเนี่ยครับเนี่ยดูนี่ครับ เขาเรียกว่าข้างฝามีความระลึก
มี story มี story
เขาเรียก story ถ้าเป็นสมัยใหม่ภาษาใหม่นะ story
story
เนี่ยเจ้าของก็อยู่กับผมนี่นะครับเนี่ยเวลาอกหัก ยังไงก็เขียนไว้นี่ไม่มีเนาะนี่ไม่ได้นะครับนี่เดี๋ยว
อ่า อันนั้นต้องตามห้องน้ำพี่ต้องตามห้องน้ำ
ต้องตามห้องน้ำนะครับคือตั้งเป็น คนเก่าแก่เขาจะเขียนไว้นะครับเนี่ย13 ตุลาคม 31เนี่ยซื้ออะไรซื้อวัว เนี่ยไหมครับก็จะมีนะนี่ครับแม้รายละเอียดซื้อวัวอันเนี้ย ปุ๋ย 3,600 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เนี่ยพอเราเปิดหน้าต่างดูนะครับนั่นเนี่ยครับเราจะมองเห็นบรรยากาศคือวิวนี่เลยนะครับ นี่นะครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะนี่ครับ นี่นะครับ เป็นบ้านเก่าแก่นะครับ นี่นะครับนี่ทางเจ้าของเอ็นลูกๆนะนี่ครับลูกๆก็พาคุณยายไป อยู่ด้วยนะครับบ้านนี้ก็เลยไม่ได้ดูแลนะนี่ครับ ครับตามสภาพนี้เลยนะครับครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่3งานกับอีก71ตารางวานะครับขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับเจ้าของขายอยู่ที่6ล้านนะครับท่านใดที่อยากจะชมนะครับก็นัดผมนะครับ นี่นะครับทางเจ้าของบอกว่าเนี่ยต้นละมุด100 ปีนั่นเนี่ยครับผ่านกี่ยุคกี่สมัยมาแล้วนะครับเนี่ยน้ำท่วมไม่ตายนะครับเนี่ยอยู่มาเนี่ยชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับเนี่ยนะครับออกลูกแล้วด้วยนะครับยังออกลูกอยู่นะนี่ครับ ถึงจะอายุ100 ปีนะครับแต่ถ้าเป็นคนนะ100 ปีนี่คือหง่อมแล้วนะแต่นี่100 ปียังออกลูกอยู่เลยนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่3งานกับอีก71ตารางวานะครับท่านใดที่อยากจะชมอยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณทุกท่านครับ